นิยายรักสั้น หนุ่มขี้เมากับสาวไทบ้าน ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ของภาคอีสานมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อพีรัก เขาเป็นหนุ่มขี้เมามักจะอยู่ในผับหรือร้านเหล้าแทบไม่เคยกลับบ้านก่อนเที่ยงคืน เพราะเขาหมกมุ่นกับการดื่มเหล้าและหาทางลืมความเศร้าที่เกิดจากการผิดหวังในชีวิตรักครั้งแล้วครั้งเล่า วันหนึ่งพีระเดินเซเซผ่านตลาดนัดเล็กๆในหมู่บ้าน และได้พบกับน้องปอ สาวไทยบ้านที่ขายผักอยู่ในตลาดน้องปอเป็นสาวน้อยที่นิสัยเรียบง่ายสุขใจอยู่กับชีวิตในชนบท และไม่เคยสนใจเรื่องของเมืองหลวง หรือความหรูหราแต่เธอก็เป็นคนที่ใครๆก็รักในความอบอุ่น และน้ำใจที่เธอมอบให้ พีระหยุดเดินเมื่อเห็นน้องปอยิ้มให้เขาขณะที่เธอกำลังจัดผักอยู่บนแผงขายชายหนุ่มพยายามจะเดินผ่านไปแต่ไม่รู้ทำไม เขากลับรู้สึกมีอะไรดึงดูด ให้เขาหันไปมองน้องปอเอ่ยปากทักทาย ด้วยรอยยิ้มที่เรียบง่ายและอบอุ่น ไปดื่มเหล้ามากี่ขวดแล้ววันนี้ล่ะคะ น้องปอถามอย่างขำๆ พีระหัวเราะเบาๆหยุดยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ก็หลายขวดอยู่หรอก แต่วันนี้ไม่ได้ดื่มมาก เขาตอบ น้องปอมองเขาด้วยแววตาที่ไม่ค่อยมั่นใจนัก ทำไมคุณถึงดื่มเหล้าเยอะขนาดนั้นล่ะคะ ไม่กลัวเสียสุขภาพเหรอ พีระนิ่งไปสักพักก่อนจะยิ้มเจือนๆ บางทีคนเราก็อยากหลีกหนีอะไรบางอย่างแต่ก็คงหลบไม่พ้นหรอก น้องปอหันไปยิ้มให้เขาอีกครั้ง ถ้าคุณอยากหลีกหนีอะไรให้ลองมาที่ทุ่งนาบ้านเราสิคะที่นี่อาจจะทำให้คุณได้พบอะไรที่ดีกว่านั้น คำพูดของน้องปอมันลึกซึ้งไปถึงหัวใจของพีระเขาไม่เคยคิดว่า ในที่ที่เขามองว่าเงียบเหงานี้ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ ในวันที่ฝนตกหนักอีกวันหนึ่งพีระขับมอเตอร์ไซค์ไปหาเธอที่ตลาดอีกครั้งหยุดท่ามกลางสายฝน ที่เริ่มตกหนักเขาเดินเข้าไปในร้านของน้องปอและเห็นเธอกำลังเตรียมผักสดให้ลูกค้าอยู่ อยากลองมาใช้ชีวิตแบบที่คุณบอกไหม พีระพูดด้วยเสียงที่จริงจังขึ้น น้องปอมองเขานิ่งๆก่อนจะยิ้มตอบ ถ้าคุณอยากลองเราก็พร้อมจะสอน หลังจากวันนั้นพีระเริ่มเดินทางไปหาน้องปอบ่อยขึ้นเขาเริ่มหันหลังให้กับชีวิตที่หมกมุ่นในความเศร้าและหันมาสนใจสิ่งที่แท้จริงในชีวิตสาวไทยบ้านที่ไม่เคยหยุดยิ้มและสอนให้เขารู้จักกับความสุขที่เรียบง่าย วันหนึ่งพีระบอกกับน้องปอว่า วันนี้ผมไม่ดื่มเหล้าแล้วนะ ผมจะใช้ชีวิตให้ดีกว่านี้ น้องปอหัวเราะและพูดเบาๆ ถ้าคุณตั้งใจอย่างนั้นจริงๆชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นเอง ท่ามกลางทุ่งนาและแสงแดดอ่อนๆที่สาดส่องมาพีระรู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่แท้จริงในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่ไม่มีเหล้าและมีความรักจากสาวไทยบ้านจะทำให้เขาค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต